ร่วมสนับสนุนโดย ยาครีมทาบรรเทาอาการปวดเมื่อย ตรา หยางกวง หัวลวกเก่า เก่งสุดๆไปเลยค่ะสำหรับไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรพรศักดิ์ ส่องแสง ที่ล่าสุดหักดิบเลิกสูบบุหรี่อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ แถมเร็วๆนี้ก็จะมีบินไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปอีกด้วย แต่จะไปที่ไหนไปฟังกันเลยค่ะ
มันมันเกิดคิดจากจะเลิกตั้งนานแล้วก็เลิกไปพักหนึ่งแล้วแต่ว่า เอ่อก็เลยมีปัญหาว่าร่างกายไม่ค่อยดีหมอที่อุดเอ่อหนองบัวลำพูที่เราไปประจำเขาบอกพวกเลือดหนืดพวกอันนั้นมันถ้าไม่เลิกบุหรี่มันไม่หายนะพี่ต้องเลิกให้ได้ผมก็เลยตัดสินใจหักดิบเลยเลิกเลยก็ร่างกายก็ดีขึ้นแต่มันจะกินข้าวมากเกินไปช่วงนี้มันจะอ้วนเกินไป ไม่ค่อยได้ออกกำลัง <laughs> เลิกแล้วครับเลิกได้ไม่มีปัญหาหลายเดือนแล้วครับก็มันอยู่ที่ใจอะครับ อยู่ที่ใจแต่ก่อนผมก็ซื้อยาซื้ออะไรมากินแต่มันก็เลิกไม่ได้มันอยู่ที่ใจแต่เวลาจะเอาจริงๆมันนั่นก็หักดิบเลยเออมันจะเป็นอะไรก็เป็นผมหักดิบเลยไม่ไม่เอาไม่สนเลยถ้าเลิกได้ก็ดีครับร่างกายก็จะได้ดีขึ้นอะไรก็ดีขึ้นทุกวันนี้ห้า สิบกว่าจะหกสิบแล้วนี่ไหมก็ยัง ยังดีอยู่ร่างกายยังไม่เป็นโรคเป็นภัยอะไรนะครับถ้าเลิกได้เลิกนะครับอยากให้เลิกคอนเสิร์ตต่างประเทศครับเพิ่งกลับมาจากประเทศอังกฤษนะครับ เพราะว่ามันเดี๋ยวอีกเดือนหน้าก็คงจะไปไปประมาณสิบวันสิบห้าวันก็กลับ พักที่มันงานมันห่างๆหน่อย แต่ว่าถ้ามีงานก็ลงไปคือพักพวกเขาก็หางานรออยู่ คือหางานรออยู่เราจะไปวันไหนก็ได้เพราะวีซ่ามาได้หกเดือนหกเดือนนี้เราจะเข้าตอนไหนออกตอนไหนก็ได้ ผมไปร้องเมื่อกี้นี่ก็อยู่เดือนหนึ่งแล้วกลับมา ก็กะว่าอาทิตย์หน้าก็จะลงไปอีกคือมีพักพวกหางานแต่เออถ้ามีงานชัวร์ๆก็นั่งเครื่องลงไป มันก็ไม่ยากแต่สิบกว่าชั่วโมง <laughs> ก็เหมือนกรุงเทพนั่งมาเนี่ยห้าหกชั่วโมงนั่นแหละมันไม่ได้ยากขึ้นเครื่องก็หลับตื่นขึ้นทีก็ถึงแล้ว มันไม่ได้ยากมันชินแล้วฮะ เพราะว่าไปอย่างนี้ก็จะไปสวิตอย่างเงี้ยบอกว่าจะไปก็มีงานไหมถ้ามีงานก็ลงไป พองานห่างๆแล้วก็กลับมาเดี๋ยวก็ไปต่ออย่างเงี้ยมันขึ้นได้ลงได้ไปได้เออถ้าที่ต้องร้องประจำมันก็ขาดไม่ได้กับพวก เอ่อแม่ของใคร สาวจันทร์ หนุ่มนาลอยแพ คนไกลบ้านลำแพนพวกเนี้ยเอ่อพี่ที่มันมันมีความหมายเพลงเก่าๆแฟนเพลงก็ มันจะมีรุ่นเก่าอยู่เยอะ รุ่นใหม่ก็มีเมืองไทยก็ร้องเพลงพวกนี้คือหนุ่มนาสาวจันทร์นี่ต้องร้องละถ้าไม่ได้ร้องสองเพลงสามเพลงนี้มันมันไม่ใช่พรศักดิ์
โอ้โห ต้องปรบมือให้รัวๆเลยค่ะ สำหรับเรื่องเลิกบุหรี่ ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีกับคนที่กำลังอยากเลิกอยู่ในตอนนี้ด้วย ส่วนเรื่องทัวร์คอนเสิร์ตนั้นแฟนๆที่ประเทศอังกฤษก็เตรียมตัวรอได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย